สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการกาแฟกับไอเดีย พอดแคสต์ที่จะพาคุณมานั่งจิบกาแฟ พร้อมพูดคุยเรื่องธุรกิจดีๆ และแนวคิดรักโลกที่เริ่มได้จากตัวเราเอง วันนี้เราอยู่กับคุณต้น เจ้าของคาเฟ่เล็กๆ ที่กำลังมาแรงในย่านชานเมือง คาเฟ่แห่งนี้มีจุดเด่นคือ กาแฟรักโลก แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว สวัสดีค่ะคุณต้น
สวัสดีครับ ขอบคุณที่เชิญมาพูดคุยนะครับ ดีใจที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวของคาเฟ่เรา กาแฟกับไอเดีย ร้านเล็กๆ ที่พยายามทำธุรกิจให้เติบโตไปพร้อมกับการดูแลโลกครับ
เริ่มเลยนะคะคุณต้น คำถามแรกง่ายๆ แต่สำคัญมาก กาแฟแก้วนี้รักโลกได้ยังไงคะ
จริงๆ แล้วมันเริ่มจากคำถามในใจครับ เราขายกาแฟทุกวันวันละหลายร้อยแก้ว แล้วผมก็เริ่มสงสัยว่าแก้วทั้งหมดนั้นหายไปไหน ส่วนใหญ่จะจบลงที่ถังขยะ ซึ่งไม่สามารถรีไซเคิลได้ทั้งหมด แก้วหนึ่งอาจดูเล็กน้อย แต่ถ้ารวมทั้งเมือง ทั้งประเทศ มันกลายเป็นขยะมหาศาลเลยครับ
ฟังดูแล้วเป็นปัญหาที่เราไม่ค่อยคิดถึงจริง ๆ และทางร้านคุณต้นมีแนวทางจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เราเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่ทำได้ทันทีครับ คือนโยบายลดพลาสติกในร้าน ลูกค้าที่นำแก้วส่วนตัวมาซื้อกาแฟจะได้ส่วนลด ห้า บาท ฟังดูเล็กน้อย แต่ถ้ามีลูกค้าแค่ร้อยคนทำแบบนี้ทุกวัน ปีหนึ่งเราลดขยะได้กว่า สามหมื่นหกพัน แก้วเลยนะครับ นอกจากนี้เรายังใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเลือกซื้อเมล็ดกาแฟจากเกษตรกรท้องถิ่นที่ปลูกแบบอินทรีย์ เพื่อช่วยสนับสนุนชุมชน และลดการใช้สารเคมี
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ การช่วยทั้งสิ่งแวดล้อมและชาวบ้านในพื้นที่ ถือเป็นแนวคิดธุรกิจที่อบอุ่นจริง ๆ แล้วลูกค้ารู้สึกยังไงกับแนวทางนี้คะ
ส่วนใหญ่เขาชอบมากครับ หลายคนบอกว่ารู้สึกดีที่ได้ดื่มกาแฟแล้วไม่รู้สึกผิด เพราะรู้ว่ากาแฟแก้วนี้อะไม่ได้สร้างขยะเพิ่ม ผมเชื่อว่าลูกค้าสมัยนี้ไม่ได้ต้องการแค่ของอร่อย แต่เขาอยากรู้ว่าเงินที่เขาจ่ายไป มีความหมายและมีผลดีต่อโลกด้วย
จริงมากค่ะ ตอนนี้ธุรกิจที่มีคุณค่ามักจะได้ใจลูกค้า คุณต้นมีแนวคิดในการทำธุรกิจรักโลกยังไงบ้างคะ
ผมมองว่าธุรกิจยุคใหม่ต้องมองไกลกว่ากำไรครับ เราต้องถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่เราทำทำให้โลกดีขึ้นไหม ถ้าใช่ก็ทำต่อสำหรับผม ทุกแก้วที่ลูกค้านำภาชนะมาเอง ทุกการเลือกซื้อเมล็ดกาแฟจากชาวสวน มันคือการบอกโลกว่า ธุรกิจเล็กๆ ก็เปลี่ยนโลกได้
ฟังแล้วอบอุ่นมากเลยค่ะ งั้นสุดท้ายนี้อยากให้คุณต้นฝากเคล็ดลับสำหรับคนที่อยากเริ่มธุรกิจรักโลกหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ มี สาม ข้อสั้นๆ แต่สำคัญมาก หนึ่ง. เริ่มจากสิ่งเล็กที่ทำได้เลย ไม่ต้องรอทุนเยอะ แค่ลดพลาสติกหรือแยกขยะก็เริ่มได้ สอง. สื่อสารกับลูกค้าอย่างจริงใจ ให้เขารู้ว่าธุรกิจคุณกำลังทำสิ่งดี เพื่อให้เขาอยากร่วมด้วยครับ สาม. สร้างเครือข่ายกับคนคิดเหมือนกัน ยิ่งร่วมมือกันมาก โลกยิ่งเปลี่ยนได้เร็วครับ
สุดยอดมากเลยค่ะคุณต้น ฟังแล้วได้ทั้งแรงบันดาลใจและแนวทางปฏิบัติจริง ขอบคุณที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับผู้ฟังในวันนี้นะคะ และสำหรับผู้ฟังทุกคน ขอบคุณที่อยู่กับเราในตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามกาแฟกับไอเดีย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวธุรกิจดีๆ ที่มีความหมายต่อโลก